มาเด้อส้มตำส้มตำพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเด้อมาโซยตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกันเด้อบ่ได้โซยโดนแล้ว บ่ได้โซยโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ภะคะวะโตอะระหังสัมมาลงนี่แล้ว อิ้ว ปิ้นปิ้นหมุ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 นปิ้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 นหมุนหมุนมันสิภะคะวะโตบ่ได้กินซ้ำเด้เนาะพี่น้อง อืม ดัวเด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง บัดแล้วบัดสิกองจอดกอดอยู่ล่ะตำบักหุ่ง อืม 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 อืมอืม พี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นกะเส้นดีดีเด้อ เห็นปะ นุ่มกะนุ่ม ข้าวปุ้นกะเหนียวยาวสามว่าแปดศอกคุณพี่น้อง โคตรพ่อบอกพ่อบอกแตง เห็นปะ อืมมันได้สุดอยู่ ดีๆแท้ตาอยู่พี่น้อง สามว่าแปดศอกนั่นแหละ ตุยน้ำ กับมะฮงพี่น้องเอ้ยใครอยากได้สั่งเด้อข้าวปุ้นสั่งเด้อ เหนียวพี่น้อง ต้มแค่ แปดถึงสิบนาที ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ น้ำเดือดปุ๊บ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  ตักข้าวปุ้นแห้งลงทันทีพี่น้อง เผ็ดแล้วพี่น้องว่าแม่งาม เผ็ดไร เผ็ดไรเผ็ดไร ใครจะได้สั่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเด้อ ห่อละสี่สิบบาทพี่น้อง เหนียวนุ่มกะลั่นตีให้พี่น้อง ยาวสามบาทแปดศอกคุณพี่น้อง เส้นนุ่ม เห็นป่ะพี่น้องแจ็คสีหูน้ำตาไปเลย อืม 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 ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ยายน้องแอดการ์ได้จ้ะเด้อ ก็เป็นกำลังใจได้จ้ะเด้อ ไปแล้วค่ะเผ็ด